ทำความเข้าใจข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาที่บ้านหนองหญ้าแก้ว จากการสูญเสียพื้นที่อธิปไตยของไทยไป 125 ไร่ วันนี้เราได้กลับคืนมาแล้ว 100 ไร่ สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านเราจะมาทำความเข้าใจกับสถานการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ที่บ้านหนองหญ้าแก้ว จังหวัดสระแก้ว กรณีที่ชาวกัมพูชา รุกล้ำอธิปไตย ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า หัวใจของปัญหาคือการตีความแนวเขตแดนที่ไม่ตรงกันระหว่างสองประเทศ โดย เส้นสีน้ำเงินคือแนวเขตแดนที่ฝ่ายไทยยึดถือตามหลักฐานที่มีอยู่ พื้นที่ทางด้านซ้ายของเส้นนี้เป็นอธิปไตยของไทย 100% เส้นสีแดงคือแนวเขตแดนที่ฝ่ายกัมพูชา อ้างสิทธิ์ซึ่งรุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยอย่างชัดเจน สิ่งที่น่าสนใจคือมีบ้านเรือนถึง 38 หลังที่ถูกสร้างขึ้นอย่างผิดกฎหมาย ภายในแนวเส้นสีน้ำเงิน ซึ่งตามหลักฐานของไทยถือเป็นดินแดนอธิปไตยที่มิอาจโต้แย้งได้ นอกจากนี้ยังมีบ้านอีกสองหลังในพื้นที่ทับซ้อน ซึ่งเป็นพื้นที่เดียวที่เข้าข่ายพื้นที่ที่ยังตกลงกันไม่ได้ และต้องเข้าสู่กระบวนการเจรจาต่อไป สถานการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใด แต่เป็นปัญหาที่สะสมมานานแล้ว
เริ่มต้นจากปี 2543 ที่ไทยและกัมพูชามีบันทึกความเข้าใจเรื่องการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบก ปี 2550 ฝ่ายไทยเริ่มตรวจพบการรุกล้ำโดยชาวกัมพูชาเข้ามาปลูกสร้างบ้านเรือนประมาณ 20 หลัง
ไทยได้ทำหนังสือประท้วงทางการทูตอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่ได้รับการตอบรับ การรุกล้ำมีรูปแบบคือ เริ่มจากการให้พลเรือนเข้ามาปลูกสร้างบ้านเรือนก่อน ก่อนที่ทหารกัมพูชาจะเข้ามาควบคุมพื้นที่ภายหลัง
พอถึงปี 2568
หรือในปัจจุบัน ภาพถ่ายดาวเทียมยืนยันว่าจำนวนบ้านเรือนที่รุกล้ำเพิ่มขึ้นเป็น 38 หลังทำให้ไทยต้องใช้มาตรการผลักดันเพื่อปกป้องอธิปไตย หลังจากการประท้วงทางการทูตกว่าทศวรรษไม่เกิดผล ไทยจึงต้องเปลี่ยนยุทธศาสตร์ การปฏิบัติการในพื้นที่คือผลักดันชาวกัมพูชาออกจากบ้านทั้ง 38 หลังได้สำเร็จ
สร้างแนวป้องกันด้วยรั้วลวดหนามและสแลมสีดำเพื่อป้องกันการกลับเข้ามา ไม่ใช่การปักปันเขตแดนใหม่
เกิดการเผชิญหน้าเชิงข้อมูลที่สื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่ทั้งสองฝ่ายใช้กล้องบันทึกภาพซึ่งกันและกัน ผลลัพธ์จากการผลักดันชาวบ้านกัมพูชาออกไปทำให้ไทยประสบความสำเร็จ สามารถควบคุมพื้นที่อธิปไตยคืนมากว่า 100 ไร่จากพื้นที่ที่ถูกรุกล้ำทั้งหมด 120-125 ไร่ แต่ยังมีสิ่งที่ต้องทำอยู่คือ ยังเหลือพื้นที่อีกประมาณ 20-25 ไร่ ที่มีบ้านสองหลังในเขตอ้างสิทธิ์ทับซ้อน จะต้องนำเข้าสู่การเจรจาในการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา หรือ JBC ต่อไป ขณะที่เบื้องหลังการเกณฑ์คนมาประท้วงที่เกิดขึ้น พันเอกชัยณรงค์เผยว่าผู้อยู่เบื้องหลังการจัดตั้งม็อบประท้วงคือกำนันลี และยังมีผู้มีอิทธิพลสูงกว่าที่เสียผลประโยชน์จากการที่ไทยควบคุมพื้นที่ การเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับการประท้วงของผู้ชุมนุมกัมพูชา ฝ่ายไทยได้เตรียมความพร้อมอย่างเต็มกำลัง เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่อาจบานปลาย โดยยึดหลักปฏิบัติสากลจากเบาไปหาหนัก รถน้ำดับเพลิงแรงดันสูงที่สามารถปรับแรงดันน้ำได้สูงสุดถึง 40 บาร์ ถูกเตรียมพร้อมสำหรับสลายการชุมนุม หากมีการล่วงล้ำแนวป้องกัน ซึ่งเป็นมาตรการควบคุมฝูงชนตามหลักสากลที่ใช้ในหลายประเทศ กองกำลังบูรพาทำหน้าที่เป็นหน่วยงานบัญชาการหลัก ในการดูแลความปลอดภัยภาพรวม โดยมีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจพื้นที่ลงพื้นที่ควบคุมสถานการณ์ด้วยตนเอง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความจริงจังของการปฏิบัติการ เจ้าหน้าที่อาสาและฝ่ายปกครองประจำการในพื้นที่ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงาน และสร้างความอุ่นใจให้ประชาชนชาวไทย
แม้ฝ่ายไทยจะมีความพร้อมในการรับมืออย่างเต็มที่ แต่เป้าหมายสูงสุดยังคงเป็นการแก้ไขปัญหาผ่านกระบวนการเจรจาและการทูต
ก่อนจบรายการมี 3 ประเด็นสำคัญที่ทุกคนควรจำไว้ 1.
นี่คือการรุกล้ำไม่ใช่พื้นที่พิพาท
พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นแผ่นดินอธิปไตยของไทย 100%ตามหลักฐานที่มีอยู่ 2. ไทยควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่คืนแล้ว ปฏิบัติการประสบความสำเร็จ และมาตรการปัจจุบันมุ่งป้องกันการรุกล้ำซ้ำ 3. การเจรจาคือทางออกสำหรับพื้นที่ทับซ้อนที่เหลือจะต้องผ่านกระบวนการเจรจาใน JBC ต่อไป สถานการณ์นี้แสดงให้เห็นความสำคัญของการปกป้องอธิปไตยของชาติ และความจำเป็นในการใช้ทั้งวิธีการทูตและการบังคับใช้กฎหมายเพื่อรักษาดินแดนของเรา คลิปนี้ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรายการ และร่วมกันเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกนายที่ปฏิบัติงานตามแนวชายแดนทุกท่านครับ สวัสดีครับ